เป็นในเรื่องของ สิบ ปัญหาสังคมเร่งด่วนค่ะ ที่จะต้องรีบแก้ไขนะคะ อันนี้เองเนี่ยทางด้านของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เขาได้มีการรวบรวมว่า สิบ ปัญหาสังคมที่จะต้องเอ่อเขาเรียกว่าแก้ไขอย่างเร่งด่วนมีอะไรกันบ้าง
ครับ
ติดตามได้จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โดยมีภารกิจในการเป็นศูนย์กลางการให้คำแนะนำปรึกษาแก่ผู้ประสบปัญหาสังคมของกระทรวงอย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศโดยไม่เลือกปฏิบัติ ช่วยเหลือประสานส่งต่อและติดตามการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมในภาวะวิกฤตภายใต้ระบบเชื่อมโยงกับหน่วยปฏิบัติระดับกรมในกระทรวงพัฒนาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านการให้คำปรึกษาแนะนำพัฒนาประสิทธิภาพระบบให้คำปรึกษาแก่ผู้ประสบปัญหาสังคมผ่านสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ และการจัดทำรายงานเชิงคุณภาพ สนับสนุนให้เกิดการบูรณาการการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมในภาวะวิกฤตกับภาคีเครือข่ายทั้งภายในและต่างประเทศและยกระดับการให้บริการประชาชนด้วยการสร้างนวัตกรรมการให้บริการที่ยั่งยืนใน สิบ ปัญหาสังคมเร่งด่วนได้แก่ หนึ่ง ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว สอง ปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อม สาม ปัญหาการค้ามนุษย์ สี่ ปัญหาผู้ได้รับผลกระทบจากยาเสพติด ห้า ปัญหาบุคคลเร่ร่อนไร้ที่พึ่ง หก ปัญหาบุคคลขอทาน เจ็ด ปัญหาเด็กและเยาวชน แปด ปัญหาบุคคลสูญหาย เก้า ปัญหาผู้สูงอายุ สิบ ปัญหาคนพิการโดยมีกลุ่มเป้าหมายทางสังคมในกลุ่มเด็กและเยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ และคนพิการ คุณสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมได้ด้วยการแจ้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ติดต่อด้วยตัวเองได้ที่ส่วนกลาง ศูนย์ช่วยเหลือสังคม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ส่วนภูมิภาค สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัด สอง ติดต่อทางโทรศัพท์ภายในประเทศผ่านสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ระหว่างประเทศผ่านหมายเลขบวก หกหกเก้าเก้า หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ไทยแลนด์ ดอท เอ็ม โซไซตี้ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ไลน์ ไอ ดี เอส เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ News Facebook Fanpage สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พม อีเมล โอ เอส ซี ซี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ดอท เอ็ม แอท เอ็ม โซไซตี้ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช การปฏิบัติงานของศูนย์ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ดำเนินงานภายใต้แนวคิด เป็นมิตร เป็นธรรม เป็นพลังเพื่อสังคม โดยใช้กระบวนการสังคมสงเคราะห์ และการผนึกกำลังภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการให้บริการ มีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง การรับแจ้ง เจ้าหน้าที่จะให้คำปรึกษาแนะนำในเบื้องต้น และบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบสารสนเทศ สอง ประสานส่งต่อหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ตามประเด็นของปัญหา และมีหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว ให้ความช่วยเหลือกรณีผู้ประสบปัญหาสังคมอยู่ในภาวะวิกฤต ในพื้นที่กรุงเทพมหานครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยผู้ประกอบวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ และพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว สาม ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ หน่วยงานที่รับส่งต่อให้ความคุ้มครองช่วยเหลือตามประเด็นปัญหา สี่ ประสานการติดตามผลการให้ความช่วยเหลือ พร้อมบันทึกผลในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาระบบหนุนเสริมเพื่อประสิทธิภาพการให้บริการ โดยจัดให้มีระบบ Supervision มีผู้เชี่ยวชาญด้านเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ความรุนแรง การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การค้ามนุษย์ และกฎหมาย เป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ จัดให้มีล่ามอาสาสมัครให้บริการสำหรับผู้ประสบปัญหาชาวต่างชาติจำนวน ยี่สิบหก คน สิบสอง ภาษา รวมถึงล่ามภาษามือ ให้บริการในรูปแบบการประชุมสามสาย ระหว่างผู้ประสบปัญหาสังคม เจ้าหน้าที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ และล่ามอาสาสมัครแปลภาษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาสังคมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้ความช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบเอ็ด ราย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ความช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ความช่วยเหลือ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า ราย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ความช่วยเหลือ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ราย สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ความช่วยเหลือ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ ราย
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ความช่วยเหลือ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยสิบสอง ราย เฉลี่ย สองร้อยเก้าสิบสอง รายต่อวัน สถิติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดย ห้า ลำดับปัญหาสูงสุดประกอบด้วย หนึ่ง ปัญหาความรุนแรง สองพันเจ็ดร้อยสิบ ราย สอง ปัญหาครอบครัวยากจน สองพันหกร้อยแปดสิบ ราย สาม คนไร้ที่พึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง สี่ ปัญหาบุคคลขอทาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ครั้ง ห้า ปัญหาเด็กและเยาวชนที่พฤติกรรมไม่เหมาะสม หนึ่งพันสามสิบสาม ราย
ศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พร้อมปฏิบัติการอย่างมืออาชีพ ด้วยการให้บริการในทุกมิติ ทุกประเด็นปัญหา ทุกกลุ่มเป้าหมายผู้ประสบปัญหาสังคมทุกรูปแบบในประเทศไทย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำ และมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ทุกปัญหาสังคมมีทางออก บอกสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พม.
สิบปัญหาสังคมเร่งด่วนนะคะที่ควรที่จะร่วมกันช่วยกันแก้ไขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะแล้วก็เกิดใครพบเห็นเนี่ยสามารถติดต่อทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นะคะที่หมายเลขหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหน่วยงานที่จะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนนะครับ